สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ คุยเรื่องหัวใจ พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยเรื่องความรัก ในแง่มุมต่างๆ อย่างเปิดอก และเข้าใจ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะหนักหน่วงสำหรับใครหลายคน แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรมองข้าม นั่นก็คือเรื่องของ สัญญาณความรักที่เป็นพิษ หรือ Toxic Love ค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ ว่าความรักที่เคยหวานชื่น จู่ๆก็กลายเป็นยาขมที่ทำให้เราทุกข์ใจ รู้สึกไร้ค่า หรือแม้จะข้างสูญเสียความเป็นตัวเองไป ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นเซฟโซน กลับกลายเป็นสนามรบทางอารมณ์ ที่ทำให้เราเหนื่อยล้า ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า ความรักที่เป็นพิษ หน้าตาเป็นอย่างไร มีสัญญาณอะไรบ้างที่เราจะสังเกตได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะก้าวออกมาจากวงจรนี้ได้อย่างไร ด้วยความหวังดีและกำลังใจเต็มเปี่ยม ที่เราอยากจะมอบให้คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าความรักที่เป็นพิษ หรือ Toxic Relationship คืออะไรคำว่า Toxic ในที่นี้หมายถึง ความสัมพันธ์ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต อารมณ์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพกายของเรา มันไม่ใช่แค่การทะเลาะกันเล็กๆ น้อยๆ หรือความไม่เข้าใจกันบ้างเป็นครั้งคราว แต่เป็นรูปแบบพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และบั่นทอนจิตใจของเราอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจจะสับสนว่า แล้วความสัมพันธ์ของเราเข้าข่ายเป็นพิษแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ที่ดี หรือ healthy relationship ควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกัน มีพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ สิ่งเหล่านี้จะขาดหายไปค่ะ สัญญาณเบื้องต้นของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ลองมาเช็คลิสต์เบื้องต้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณกำลังเผชิญกับสัญญาณเหล่านี้อยู่หรือเปล่า หนึ่ง รู้สึกเหมือนเดินอยู่บนเปลือกไข่ คุณต้องคอยระมัดระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองตลอดเวลา เพราะกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ หรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง สอง บทสนทนาที่เต็มไปด้วยการเสียดสี แทนที่จะเป็นการพูดคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ บทสนทนากลับเต็มไปด้วยคำพูดถากถาง ดูถูก หรือวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ สาม ความหึงหวงที่เกินพอดี ความหึงหวงอาจจะเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์ แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันจะกลายเป็นการควบคุมและขาดความไว้วางใจอย่างสิ้นเชิง สี่. รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งทั้งที่มีความรัก แต่คุณกลับรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่รู้สึกว่าได้รับกำลังใจจากคนรักเลย นี่เป็นเพียงสัญญาณเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ในช่วงต่อไปเราจะมาลงลึกถึงสัญญาณที่ชัดเจน และอันตรายมากขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น อยากให้คุณผู้ฟังลองสำรวจความรู้สึกของตัวเองดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น หรือน้อยลงคะ กลับมาพบกันในช่วงที่ สอง ของพอดแคสต์คุยเรื่องหัวใจนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกถึง เจ็ด สัญญาณอันตราย ที่บ่งบอกว่าคุณอาจกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ สัญญาณเหล่านี้มักจะชัดเจน และส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณอย่างมากเลยค่ะ หนึ่ง. การควบคุมบงการหรือ control นี่คือหนึ่งในสัญญาณที่อันตรายที่สุดค่ะ คนรักของคุณอาจจะพยายามควบคุมทุกการกระทำและความคิดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามไม่ให้ไปเจอเพื่อน ต้องรายงานทุกฝีก้าว หรือแม้กระทั่งการควบคุมการแต่งตัว การกระทำเหล่านี้อาจเริ่มต้นจากความห่วงใย แต่เมื่อมันมากเกินไป มันจะกลายเป็นการจำกัดอิสรภาพ และทำให้คุณรู้สึกอึดอัด สอง. การทำลายความภาคภูมิใจในตนเอง หรือ erosion of self-esteem คนรักของคุณมักจะวิพากษ์วิจารณ์คุณในทางลบอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา ความสามารถ หรือการตัดสินใจของคุณ คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆ กัดกร่อนความมั่นใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่ดีพอ สาม. การสื่อสารที่ไม่สร้างสรรค์ หรือ hostile communication การสื่อสารในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมักจะเต็มไปด้วยความรุนแรงทางวาจา เช่น การตะคอก ใช้คำพูดหยาบคาย หรือขุดเรื่องในอดีตมาโจมตี การเงียบใส่ หรือการฟังเพื่อหาทางโต้กลับ แทนที่จะฟังเพื่อทำความเข้าใจ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารที่เป็นพิษเช่นกันค่ะ สี่. ขาดความไว้วางใจ หรือ lack of trust ความไว้วางใจเป็นรากฐานที่สำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความไว้วางใจจะถูกทำลายลง อาจจะมาในรูปแบบของการแอบเช็คโทรศัพท์มือถือ โซเชียลมีเดีย หรือการตั้งคำถามซักไซ้ทุกเรื่องราว ห้า. ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือ ambiguous relationship ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจเป็นสัญญาณของความรักที่เป็นพิษได้ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อไม่มีสถานะที่แน่นอน ฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้เป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือสร้างความเจ็บปวดให้กับอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น หก. การโกหกและไม่ซื่อสัตย์ หรือ dishonesty ความไม่ซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นการโกหกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงการนอกใจ เป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างร้ายแรง ในบางกรณีอาจมีการใช้เทคนิคที่เรียกว่า gaslighting ซึ่งเป็นการบิดเบือนความจริง เพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดและสับสน เจ็ด การใช้ความรุนแรง หรือ abuse นี่คือสัญญาณที่อันตรายที่สุดและไม่ควรนิ่งเฉยนะคะ การใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ เช่นการทำร้ายร่างกาย การข่มขู่ หรือการล่วงละเมิดทางเพศ เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด หากคุณกำลังเผชิญกับสัญญาณเหล่านี้อยู่ อยากให้คุณตระหนักว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติของความรัก และคุณไม่สมควรที่จะต้องทนอยู่กับมันนะคะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ และเห็นสัญญาณต่างๆของความรักที่เป็นพิษกันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ เราจะทำอย่างไรต่อไป การตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันอาจเต็มไปด้วยความกลัว ความสับสน และความผูกพัน แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี และความสุขในชีวิต ขั้นตอนในการก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หนึ่ง ยอมรับความจริง ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้นเป็นพิษ และส่งผลเสียต่อคุณอย่างจริงๆ การมองย้อนกลับไปและยอมรับความจริง จะช่วยให้คุณมีสติและตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สอง สร้างขอบเขตที่ชัดเจน หากคุณยังไม่พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์ในทันที ลองเริ่มจากการสร้างขอบเขตให้กับตัวเอง สื่อสารอย่างชัดเจนว่าพฤติกรรมแบบไหนที่คุณยอมรับไม่ได้ สาม ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง อย่าเก็บปัญหานี้ไว้คนเดียวนะคะ การพูดคุยกับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือคนที่คุณไว้ใจจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และได้รับมุมมองใหม่ๆค่ะ สี่ รักและใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ให้เวลากับตัวเองในการทำกิจกรรมที่ชอบ พัฒนาตัวเอง และจงจำไว้เสมอว่า คุณมีคุณค่าและสมควรได้รับสิ่งดีๆ ห้า ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณรู้สึกว่าไม่สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง การขอคำปรึกษาจากจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ เป็นทางเลือกที่ดีและไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ พวกเขาสามารถให้คำแนะนำและเครื่องมือ ที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ค่ะ การเดินทางออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอาจต้องใช้เวลาและความกล้าหาญ แต่มันคือการเดินทางเพื่อกลับมารักและเคารพตัวเองอีกครั้งค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวของสัญญาณความรักที่เป็นพิษ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆ คนที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้อยู่ค่ะ จงจำไว้นะคะ ว่าความรักควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่มาบั่นทอนและทำร้ายเรา หากความรักที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยน้ำตาและความทุกข์ทรมาน อาจถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถามตัวเองว่า นี่คือความรักที่เราต้องการจริง ๆ หรือ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนที่กำลังต่อสู้เพื่อความสุขของตัวเองนะคะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวความรักในแง่มุมต่างๆ ได้ใหม่ ในคุยเรื่องหัวใจสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ